But I don't care, 'cause I know it's so rare.
สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ อันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft อีกครั้งละ คิดถึงกันไหม ไม่ได้เจอกันนาน <laughs> อันนี้ก็แบบไปเล่นรอบนอกมาประมาณ แบบตอนช่วงวันหยุดอะเดี๋ยวก็ได้ประมาณนี้ แต่ไม่รู้ว่าเพาะเต่ามันเพาะยังไง เห็นเขาบอกว่าต้องเพาะในอากาศอุ่นๆ ใช่ไหม ไม่แน่ใจอะ แต่เรื่องเพาะเต่าเอาไว้ทีหลังแล้วกัน นี่ก็หาทรัพยากรก่อน นี่กะว่าจะทำตรงนี้ให้มันโล่งๆเลยอะตรงเนี้ย ใช่ แต่จะเป็นยังไงดี ฟาร์มมั้ง โอเค งั้นเดี๋ยวดูก่อน จะทำอะไรดีวันนี้ ปลาเหรอ ปลา แป๊บนะ ปึ๊บปึ๊บ เก็บไว้ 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 เก็บ เก็บ ปลา นี่ไง 10 อัน วันนี้ไปนี้ดีกว่า เอาปลาไปให้ปลาโลมากิน เผื่อจะนำทางไปหาสมบัติได้ โอเค งั้นเริ่มเลย แต่น่าจะไม่มืดมั้ง งั้นปลาโลมาอยู่ตรงไหนวะ น่าจะแถวนี้ น่าจะแถวนี้ ไป อุ๊บ โอ๊ย โอเค ไป อยู่ไหน อยู่ไหน เดี๋ยวว่ายไปเรื่อยๆก่อน กินไป เอ้ย ซอมบี้น้ำ ไป อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกม Free Fire จะได้ cast อีกตอนไหน เดี๋ยวถ้าคิดอะไรไม่ออกเดี๋ยวก็จะไป cast เองครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็หาปลาโลมาก่อน ไปไปไป อยู่ไหนกันวะ นี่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  ใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อ ไม่ใช่ เอ้ย ลึกไป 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 ขาดอากาศหายใจ โอ้ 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 โอเค ไปต่อ นั่นไง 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 เป็นฝูงเลย ไป มาให้อาหาร ไป สูดอากาศหายใจก่อน โอเค จับยากจังวะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ให้อาหารยาก เอ้ย มันขึ้นอยู่ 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 จะไปไหน โอ้ย จะขาดอากาศหายใจ โอ้ย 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 ต่อ นี่ นี่ มานี่ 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 นี่ มานี่ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค ไป เอ้ย มันขึ้นแล้ว มันขึ้นแล้ว ก่อน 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 โอเคตามไปตามไป no อ๋อจะกดให้ไม่ได้ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ เอ้าเผลอไปตี โอ้ยจะขาดอากาศหายใจ โอ้ยใกล้มืดอีก ยังไงดีวะเดี๋ยวไปนอนก่อนแล้วกัน โอ้ยจับก็จับยากเสียปลาไปอีก โอเค เดี๋ยวไปนอนไปนอน ไปต่อ วันที่2โอเค ปุ๊บ ไป แล้วสมบัติมันอยู่แถวไหนอะ ตรงนี้อยากลงนะ แต่กลัวขาดอากาศหายใจตาย อยู่นี่ โอ๊ย โอ๊ย จะขาดอากาศหายใจ แป๊บแป๊บแป๊บโอเค ต่อ อยู่ไหนวะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้า โอ๊ย เอ้า เผลอกิน เอาใหม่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  โอเค ไปไป โอเค กินก่อน กินก่อน ปลานี่เหรอ โอ๊ย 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 โอ้ ไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวลองดูอีกครั้ง ถ้าไม่ได้แล้วก็ไป ทำอย่างอื่นก่อน อยู่นิ่งๆเป็นไหมเนี่ย เออ มันจะล่อกูไปฆ่าชัดๆฮะ เยี่ยม ไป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  ตามไปเลย ตามไปเลย ว่ายน้ำเร็วจังวะ อ้าว โอ๊ย มา โอเคต่อ ปุ๊บ เฮ้ย เสียง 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 ไหนวะ ไหนวะ อ๋อ เห็นละ มาฟันดาบในน้ำอ่ะ มา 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 เยี่ยม มีอีกไหม โอเคยัง สมบัติมันอยู่ยังไงมันหายยังไงวะ เอ๊ะ มีเหล็กด้วย โอ๊ย โอ๊ย ยังไงดีว่า หายากจริงๆ แถวนี้มีไหม ไม่มีปะการัง ตรงนี้ก็ไม่มี มันจะไปอยู่แถวไหนวะ ตรงนี้เป็นเกาะน้ำแข็งเหรอ โอเค เชี่ย โอ้ โอ้ ตกใจ ตกใจ ไป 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 โอ้ ตกใจหมด โอเค กลับบ้านเราก่อน วาง วาง วางไป วาง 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 เยี่ยม ต่อไปจะทำอะไรต่อดีว่า คิดไม่ออก ทรายตรงนี้เหรอ ดูหน่อยดิ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกมึงเลย โอ้ย ทำไงดี ต้องทำให้มันว่ายน้ำสูงก่อนนะ แล้วเราค่อยแบบขยับที่ให้มันสูงๆขึ้น น่าจะใช่นะ เปิดประตูก่อน โอเค เยี่ยม ตอนนี้ตอนไหน ไหน น่าจะตอนเช้าอยู่มั้ง โอเค เตรียมถังมาเลย เยี่ยม เดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้ เยี่ยม
1 hour later.
ไป แล้วก็ ตี เอ้า ตาย <laughs> โอ้ ทำอะไรกูเนี่ยก้า เต่าตายตัวหนึ่งเลย โอ้ พังบันไดกูก่อน โอเค ปิดไป จุดน้ำ โอเค ปิด น่าจะมืดแล้วมั้ง เดี๋ยวลองไปนอนหน่อย โอ้ เต่าตายตัวหนึ่งเลย โอ้ ใช่ใช่ใกล้มืดละ ตรงนี้มันเริ่มแดงๆละ โอเค งั้นเข้านอนก่อน ตอนเช้าค่อยมาทำใหม่ ไปไป เอา เข้าดิ กว่าจะเข้า จำอยู่ได้ โอเค นอน เยี่ยม ตื่นเช้ามาฝนหยุดตกปุ๊บ ง่า เป็นไง โอเค คราวนี้ก็ปิด โอเค ไปทำต่อ เรื่องมากจริงๆเต่า โอ้ แต่ก็ว่าเนาะ เต่ามันนี้ ต้องอยู่ในโซนอบอุ่น สำหรับวางไข่ ไปไป นิ่งกันเลยนะพวกมึง ไป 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 ตรงนี้ เอาน้ำมา ตักใส่ตรงนี้ จะได้ว่ายน้ำได้ เอา <laughs> มองหน้า ใช่ไหม ไม่ได้เหรอ เอาว่ายน้ำขึ้นมาสิเตา ว่ายน้ำขึ้นมา อ๋อ ลืม กูก็โง่ อ๋อ ตัก ตัก เอา ตัก ย่ำ แล้วก็มาไว้ตรงนี้ ให้มันได้ว่ายน้ำ โอเค ตักไป ให้น้ำมันสูงๆ จะได้ขึ้นได้ ไป ไป เสียประชากรเต่าไปตัวหนึ่ง คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอเคไป ตักไปเรื่อยๆ ปุ๊บ ปุ๊บ ได้อยู่ ขึ้นไป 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 เอ้า ไม่ขึ้นวะ อย่างนี้ได้ไหม ที่วิ่งเล่นเต่าอ่ะ ยังไงดีวะ มองหน้าทำไม คิดไม่ออก คิดไม่ออกจริงๆ ตันหมดละ เขาบอกว่ามันจะ อยู่ในโซนนี้ โซนตื้นๆ อบอุ่น เฮ้ย เดี๋ยวลองเอาสาหร่ายมาให้มันกินดู สาหร่ายได้มาแล้วสาหร่าย นี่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 ให้ตัวนี้ เผื่อมันจะ reset ปุ๊บ นี่ตัวนี้ขึ้นหัวใจ พวกเนี้ย ทำไมไม่นี่วะ งงวะ งงงงงง ขึ้นมา เอ้ย ทำไมหมกอยู่แต่ในน้ำวะ ไม่ได้หรอกละ งงวะ โอเคครับ งั้นไหมครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ตัดแบบ เอ้ย จบแบบกระทันหันไปหน่อย โอเคครับ งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ งั้นไว้ในคลิปหน้าเราจะมาทำอย่างอื่นกันที่ไม่ใช่การเพาะเต่า โอเคครับ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ครับ